สวัสดี สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบ สบายดี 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 พี่น้องชาวลาวและชาวต่างประเทศ วันนี้ไม่มีอะไรมาก อากาศเหมือนฝุ่น PM ลง แต่คือสิบ่แม่นดอกเนาะ น่าจะฝนจะตก น่าจะตกหม่องใดหม่องหนึ่ง ก็ให้เบิ่งต้นหมากอะโวคาโดเนาะ หมากอะโวคาโด คาโด คาโดของข้อย เบิ่งดูหาทุกคนเอ้ย กล้องก็บ่ชัดปานใดเด้อ เซ็ตกล้องก่อน กล้องก็ไม่ชัดนะ มันฉายสะท้อนแสง ก็บ่ชัดปานใดเนาะกล้อง เนี่ย หมากอะโวคาโด แล้วก็ร่วง บ่ฮู้ว่าสิได้หลายส่ำใด เบิ่งดูหา กล้องก็จะไปแล้ว กล้องหลังจะไปแล้วทุกคนเนี่ย หมากอะโวคาโด เบิ่งดูนะ หล่นนี่นะ แต่หน่วยใหญ่ๆ นะ เบิ่งดูหา นะ มันกะบ่ได้หลายแล้ว ปีนี้หล่นนะนี่ มะม่วงก็หล่นจนเบิด มะม่วงก็ไม่ติดสักลูกเลย เนี่ย นี่ ร่วงเยอะเลยนี่ มีแต่หมากอะโวคาโดนี่ นี่ นี่ โอ้ นี่ น่าเสียดายนี่ นี่ นี่ อะโวคาโดหมดเลยนี่ นี่ แพงนะอะโวคาโดเดี๋ยวนี้น่ะ ไม่ได้ถูกๆ นะ ถ้าเป็นหมดนี่นะ โอ้โห เอาไปขายก็ได้หลายบาทอยู่นะทุกคน แต่ส่วนมากไม่ได้เอาไปขายหรอก เอาไปแจกเพื่อนๆ ที่ทำงาน พี่สาวส่วนมาก กับพี่น้อง เนี่ย สองลูกก็ได้โลนึงแหละ เนี่ย ดู ร่วงตั้งเยอะเลยนี่ น่าเสียดาย นี่อีกนี่ โอ้ น่าเสียดายมากเลย นี่ นี่ โอ้ นี่ นี่ ต้นเดียวนะเนี่ย ดู อะโวคาโดนี่ ต้นเดียว ต้นเดียวร่วงตั้งเยอะนี่ ดูดิ มากองกันนี่ โอ้ น่าเสียดายนี่ นี่ ถ้าลูกโตหมดนี่ก็ โห ขายได้หลายบาทแล้ว กินจนกินไม่ไหวแล้วเนี่ย วันก่อนปลูก วันก่อนโรยเมล็ดผักบุ้ง ผักบุ้งก็ขึ้นแล้วนี่ สวยเลยนี่ ผักบุ้ง โรยเฉยๆนะ ไม่ได้พรวนดงพรวนดินอะไรเลย มันเป็นดินปลูก มันเป็นดินปลูกฝังด้วยแหละนี่ นี่ เมล็ดตัวนี้ยังไม่เกิดนี่ เดี๋ยวจะปิดไว้ เดี๋ยวหอยจะมากิน นี่ อันนี้คือเอาโรยนี่นะความออก เนี่ย เดี๋ยวหอยจะมากินหอยเยอะๆนะ หอยทากอยู่ในเนี่ย แต่เราไม่ฆ่ามันนะ เราไม่ฆ่ามัน เราแค่เห็นเราก็เก็บมันออก ไปไว้ที่อื่น เนี่ย ความขึ้น เอ้ย ต้นผักบุ้ง ผักบุ้งจีน ความขึ้น ขึ้นงามๆ ความขึ้นงามๆ อันนี้เขาเรียกดอกอะไร ใครรู้ ใครรู้เม้นมาหน่อย เขาเรียกดอกอะไรเนี่ย เนี่ย ซื้อมาปลูกแต่ไม่รู้นะว่าเขาเรียกดอกอะไร เสียงจักจั่น ไม่เห็นโตเลย มันออกตอนไหนฮะ จักจั่นนี่ จะไต่โคมมาเอามันไปกินสักหน่อย เนี่ย ดอกอันนี้ก็ไม่รู้เขาเรียกดอกอะไร ใครรู้ก็เม้นมาหน่อยละกัน จะได้รู้ชื่อ จะได้รู้ชื่อ จะได้รู้ชื่อซะหน่อย โอ้ย อะไรไต่หัว มะนาวกำลังเริ่มออก เนี่ย ถ้าฤดูฝนก็เป็นเยอะนะ อันนี้ก็มะนาว 3 ฤดู มะนาวสี ก็ออกตลอด แต่ช่วงหน้าแล้งมันจะไม่มีน้ำ เฮ็ดหยัง ใส่ว่าไปเข้าห้องน้ำแล้ว ใส่ว่าไปเข้าห้องน้ำฮะ นี่ ร่วงอยู่นอกนี่ก็มีเนี่ย อู้ หมากอะโวคาโดนี่ ร่วงหมดแล้วนี่ นี่ ป๊อด นี่ นี่ นี่อีกนี่ นี่ นี่ อยู่ข้างนอกพี่อีกป้าพี่ หล่นอยู่นอกพี่อีกบักหลายนี่ อะโวคาโดหล่นป้าอยู่นี่ให้มีแต่หน่วยใหญ่ๆโอ้หล่นหมดเลย ได้กินสำได้ปีนี่หล่นถิ่มมาเลย เบิ่งดูค่ะ อะโวคาโดหล่นหมดนะ
Avocado.
อะโวคาโดหล่นหมดแล
Avocado from Mexico.
้ว อะโวคาโดเม็กซิโก
Bali Pato.
เม็กซิโกความลูกความน้ำ จักจั่นมันออกตอนกี่โมงนะ กลางคืนนะ ว่าจะมาไต่โคมเยียงแถวนี้ แต่ก่อนเห็นคาบมันแถวนี้อยู่นะ อยากกินน่ะ อยากกินทอดจักจั่น
Take a picture.
นี่เสียงร้องนี่ มันอยู่กกมะขามนี่ ต้นมะขาม นี่กกมะฮุ่ง ไปใส่ลูกกกมะฮุ่ง กกมะฮุ่งปลูกไว้ยังไม่ได้เป็นอันนี้เลย
Ooh, taking
ยังไม่ได้เป็นหมากเลยนี่เริ่มเพิ่งจะเริ่ม
A tree house.
เพิ่งจะเริ่ม เพิ่งจะเริ่มเป็น ต้นมะละกอที่ปลูกไว้ ไทยเรียกมะละกอแต่ลาวเรียกหมากหุ่ง ต้นหมากหุ่ง ปลูกแล้วจะนำความรุ่งเรืองมาให้ว่าซั่นสำหรับคนลาวเนาะ เห็นบางคลิปว่าละไปหมดบางคลิป <laughs> ไปไส ฮะเจ้าสิไปไส บ่ หลานน้อย โอ้ต้นอันนี้เอามาถิ่มดีกว่าบ่ถิ่มล่าเนาะมาปลูกไว้อยู่นี่ เอามาปลูกไว้อยู่นี่ก็ดีกว่าถิ่มล่านี่ปงขึ้นได้เด้นี่ต้นอีสังก็เขาเอิ้นต้นอีหยังเนาะอันนี้เนาะ
มด มด
เขาเรียกต้นอีหยัง
มด มดสิกัด
อ้าวว้ายบุตร
มดสิกัด
นี่หูจักจั่นนี่
มดสิกัด
นี่หูจักจั่นมันขึ้นมานี่
มดสิกัด Hey, I need pants.
กลางคืนนี่กลางคืนเพิ่นได้มาแยงเบิ่ง กลางคืนเพิ่นได้มาแยงเบิ่ง
มดมดมด
มดโอ้ยหลานเห็นหมดหลานบอกหมดสิกัด อ้าแอนกัด
And got
แอนเดอร์
and มดสิกัด มดสิกัด
หมดสิกัดหมดจัด
Yes, I have.
หมดจานแล้วหมดจาน
Butterfly, butterfly. The tiger turns the bun.
เบิ่ง อะโวคาโดอะโวคาโดอะโวคาโด อะโวคาโด
Avocados in Mexico.
เดอะเม็กซิโก บ่เห็นซ้ำอะโวคาโด
Avocados in Mexico.
อะโวคาโดจะหล่นมาแล้วหลานเอ้ยได้สิได้กิน
How we can climb?
เออแม่น เจ้าบ่อาบน้ำบ่อาบน้ำไปเจ้ายังบ่ได้อาบน้ำไป
Stick.
อาบน้ำไปน้าสาวเป่งน้ำสิตื่มไป
Stick.
เออติก
Stickman.
เออ
What you got?
หมดชิกัด หมดชิหาม หมดชิหามอร่อย บ๊ายบายขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้ออาบน้ำให้หลานก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามช่องเกดเกดสายเลาะของเรา จะไปเลาะที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามไว้เด้อถึงเวลาไปไปแน่ บ๊ายบายขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาผลักดันชั่วโมงให้ด้วยค่ะยังรอการตอบกลับของ YouTube อยู่ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบาย